ครับมาช่วงสุดท้ายรายการบอกเล่าเก้าสิบจากสมาคมผู้สื่อข่าวและสื่อมวลชนเพื่อสังคมประเทศไทยนะครับ ในช่วงนี้นะครับก็เป็นถือโอกาสส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่
หมดปีปีใหม่ในปีนี้เราหมดเทปนี้เทปสุดท้ายเนาะ
ใช่ไหม อันนี้วันนี้เราออกการก็เป็นเทปสุดท้ายของประจำปี
ก็ไปว่าที่ปีใหม่เนาะ อ่าเทปส่งท้ายปีเก่า
สองพันห้าร้อย ที่เราดำเนินรายการมา
ครับ
ถ้าวางไปจากเริ่มเทปแรกจนถึงเทปสุดท้ายเนี่ยท่านนายกครับ ผมมีลงสถิติเราทำทั้งหมด สี่สิบห้า เทปครับ
อืมสี่ห้า
ถือว่าเลขสวยลงท้ายด้วยเก้าบวกอีกหนึ่งก็เก้าสิบนะ
ครับถือเลข ครับใช่ <laughs> เอาก็ก็มาดูผลงานที่ผ่านมาของสมาคมนะฮะ
อ่ะ ทีนี้เรามาดูนะครับอันดับแรกเลยเนี่ยต้องมาพูดถึงในเรื่องของการร้องเรียน
ภาร
ที่ทางสมาคมนะภารกิจหลัก
ภารกิจหลักรับเรื่องร้องเรียนร้องทุกข์นะฮะมีกี่เรื่องฮะ
ในเรื่องของการร้องเรียนเนี่ยนะครับ ขออนุญาตที่กล้องซูมนิดนึงนะครับ มีทั้งหมด สิบแปด เรื่องนะครับ อันนี้ไม่ได้บอกหวยนะฮะ แต่ให้ดูนะครับว่าที่ทางสมาคม
ได้รับเรื่อง
ได้รับการร้องเรียนมา เห็นไหมตัวเลขชัดไหมฮะ
อ่าเห็นเห็นนะเห็นครับ
ซูมชัดนิดหนึ่ง นะครับ ส่วนใหญ่แล้วก็มีไม่ว่าจะเป็นทั้งเรื่องทั้งพระทั้งทหารทั้งตำรวจเนี่ย
ส่วนส่วนมากเกี่ยวพันกับวงการ
ให้นายกท่านเป็นคนชี้แจงก่อน อันดับเรื่องของการร้องเรียนส่วนใหญ่จะเป็นยังไงบ้างของสมาคมเราครับเชิญครับ
ครับ เอ่อส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องระหว่างหน่วยงานของรัฐเป็นหลักนะ
ครับ
เรื่องระหว่างเอกชนบุคเอกชนประชาชนด้วยกันเองนะไม่แทบไม่ค่อยมีมีน้อยฮะ
ครับ
ตัวหลักๆส่วนมากจะเป็นส่วนราชการต่างๆที่เกี่ยวข้องกับประชาชนผมก็คงไม่ไม่เอ่ยออกไปทั้งหมดเนาะอาจจะไปพาดพิงถึงหน่วยงานนู้นหน่วยงานนี้แต่แต่ที่สำคัญให้รู้ว่าครับส่วนมากเป็นจากหน่วยงานราชการซึ่งประชาชนเขาก็มองว่าเขาไม่รับความเป็นธรรมจากหน่วยราชการซึ่งเมื่อมานำมาร้องเรียนเราร้องเรียนร้องทุกข์เรานะฮะเราก็มีหน้าที่ทำการสืบสวนสอบสวนส่งคนไปหาข่าวว่าจริงเท็จเป็นประการใดเมื่อเราได้ข้อสรุปแล้วถ้าเป็นข้อเรื่องที่ไม่ไม่ไม่จริงหรือว่าไม่มีข้อมูลเพียงพอเราก็จะแจ้งในผู้มาร้องเรียนว่าเราขอยุติการการแสวงหาเรื่องรับเรื่องเขามันไม่เข้าประเด็น
ใช่ ครับ
ครับเพราะว่าเราก็ไม่ได้มีอำนาจมากมายขนาดนั้นที่จะไปทำอะไรได้ครับแล้วแต่ส่วนมากก็คือที่ตั้งสิบแปดเรื่องมีมูลทั้งนั้นนะ <laughs> ที่เรารับมานะ
อืม
ส่วนมากจะมีมูลจริงๆมีมีมากกว่ายี่สิบ สามสิบเรื่องนะดร.
ที่มาร้องเรียน
โรจน์ ครับแต่บางเรื่องเราถือว่ามันไม่ใช่บางเรื่องมันไม่ใช่ประเด็นไม่เข้าประเด็นไม่เข้าเราก็แจ้งบอกว่าอันนี้ไม่ใช่ต้องต้องไปตรงนี้ตรงนี้ก่อนนะอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
แล้วค่อยวกกลับมาหาเราถึงไม่ได้รับความเป็นธรรมหรือว่าไม่รับการตอบสนองหรือช่วยเหลือแล้วค่อยวกกลับมาหาเราอีกรอบอะไรเงี้ยเราก็จะแนะนำไม่ใช่ว่ามาถึงทุกเรื่องเราต้องรับทุกเรื่องนะฮะอันนี้ต้องต้องเข้าเข้าใจฝากถึงพ่อแม่พี่น้องประชาชนแล้วก็สมาชิกสมาคมเรานะว่าระบบระเบียบข้อปฏิบัติมันมีแผนให้ปฏิบัติตามอยู่ซึ่งเราก็พยายามทำให้ตรงตามแผนตามระเบียบข้อบังคับของสมาคมทุกอย่างนะฮะต
ครับ ครั้บ
องต้องเข้าใจด้วยบางท่านอาจจะไม่พอใจว่าเอ้ยมารับเรื่องร้องเรียนแล้วทำไมไม่ดำเนินการให้ต่ออะไรพวกนี้นะฮะ
ครับก็อย่างกรณี ทางสมาคมเราร้องเรียนไปเนี่ยนะครับก็บางครั้งก็มีการตอบมาครับอันนี้
ตอบส่วนมากตอบกันมาจากหน่วยงานแล้วแต่มันอาจจะเป็นอาสารลับฮะบางทีเราพูดไม่ได้เขาก็เน้นเลยว่าลับอย่างเงี้ย
อันนี้อย่าง นะ อย่าง อันนี้ก็อันนี้ก็คือการตอบรับอันนี้มีการตรวจสอบถูกไหมในกรณีของกรณีของเอ่อเกี่ยวกับเรื่องทหาร
ครับ ครับ
นะฮะก็แล้วการตรวจสอบจากทหารหน่วยงานนะฮะซึ่งท่านเจ้ากรมนะครับท่านมานัสชัยศรีประจันเจ้ากรมกำลังพลทหารบกก็ทำสื่อชี้แจงตอบมาทางสมาคมนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องเรียนแจ้งทราบทั้งสื่อมวลชนรวมทั้งท่านผู้ชมนะครับทางรายการบอกเล่าเก้าสิบสมาคมเรานะครับทุกเรื่องที่เรานำเสนอขึ้นไปนะครับมีการตรวจสอบแล้วก็มีการตอบรับจากหน่วยงานที่ทางสมาคมเข้าไปตรวจสอบถูกไหมครับท่านนายก
ครับ ครับไม่ว่าจะเป็นกรมกระทรวงหรือทางส่วนของ จังหวัดนั้นๆหน่วยงานหลักในจังหวัดนั้นๆนะซึ่งเราก็ทำหนังสือถึงถึงผู้มีอำนาจแล้วก็ผู้มีหน้าที่เพื่อให้ประชาชนที่มาร้องเรียนหรือหน่วยงานที่มาร้องเรียนได้รับการแก้ไขหรือแก้ไขได้ประการใดอย่างเงี้ยครับ
ครับ
ซึ่งก็มีมี
รวมทั้งเคสอย่างกรณีที่ทางสมาคมสื่อมวลชนเพื่อสังคมประเทศไทยสาขาจังหวัดทางด้านสุรินทร์ลงไปตรวจสอบของที่ดินของตายาย
สุรินทร์ ครับ
นะฮะอันนั้นก็มีความคืบหน้าจนเท่าเรานำเสนอออกอากาศสองครั้ง
ครับ
นะท่าน
ก็ยังดำเนินการติดตามต่อไปอยู่ฮะเอาทีนี้มาพูดถึงเรื่องของสมาชิกสมาคมนะเอ่อมาถึงตอนนี้ผมก็รับรองไปแล้วประมาณสองร้อยแปดสิบสามท่านนะฮะ
ครับ
มีมาประมาณเหลือยังไม่ได้รับรองอีกประมาณสักหกเจ็ดห้าหกร้อยท่านนะฮะเพราะมันเกี่ยวพันกับเรื่องของของหลายอย่างมันต้องตรวจสอบหาคนรับรองอะไรเงี้ยมีมีมีสมัครตอนนี้ก็ร่วมๆพันซึ่งผมก็ขออภัยด้วยนะส่วนที่สมัครเข้ามายังไม่ได้รับบัตรสมาชิกยังยังไม่ได้รับใบเขาเรียกเป็นบัตรสมาชิกนะฮะ
ครับ บัตรสมาชิกของสมาคมผู้สื่อข่าวสื่อมวลชน
ประจำตัวฮะบัตรประจำตัวสมาชิกสมาคมผู้สื่อข่าวเอ่อเพราะว่าเนื่องจากก็มีเรามาเปลี่ยนแปลงข้อนี้อาจารย์โรจน์มาเปลี่ยนแปลงว่าณปัจจุบันนะสมัยก่อนเรามีสมาชิกรายปีสมาชิกตลอดชีพช่วงหลังเราก็ไม่เปลี่ยนแปลงว่าเราไม่อยากรับสมัครสมาชิกรายปีแล้วเพราะบางปีไม่มาต่อมันทำให้มันเป็นฟันโหว่ระหว่างตัวเลขฮะเรามารันตัวเลขใหม่มันก็ไปเกี่ยวพันต้องมาทำบัตรอีกต้องเสียเงินค่าทำบัตรอีกยุ่งยากพอสมควรนะ
ก็ตลอดชีพไปเลย
ครับแล้วก็เน้นตลอดชีพเพราะสมัยก่อนเราเข้าใจได้ว่าสมัยก่อนเนี่ยค่าสมัครสมาชิกสมาคมตลอดชีพมัน สามพัน
อืม
รายปีนึงก็ตกเจ็ดแปดร้อยอยู่แล้ว
ตอนนี้เราเหลือลดราคา
หรือค่าโน่นค่านี่เราลดเราเสนอในข้อบังคับใหญ่ของสมาคมประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถ้าผมจำไม่ผิดนะเราก็มาขอลดเหลือ หนึ่งพัน บาทตลอดชีพซึ่งมันก็เพียงพอต่อการที่ให้ให้สมาชิกที่จะจะมาสมัครไม่ได้เสียค่าใช้จ่ายมากนักแต่ข้อดีคือทางสมาคมเรากำลังร่างกฎระเบียบต่างๆในการดูแลสมาชิกนะเหมือนว่าเกิดการตายเสียชีวิตอย่างเงี้ยก็สมาคมจะเข้าไปช่วยเหลือร่างระเบียบเรียบร้อยแล้วเหลือการประกาศใช้ต่อไปนะฮะครับอันนี้ก็บอกเล่าให้สมาชิกได้รับทราบนะฮะส่วนเรื่องผลงานที่ผ่านมาครับขอขอขึ้นจอไปด้วยนะก็ให้อยากให้ท่านสมาชิกแล้วก็ ประชาชนที่สนใจก็เข้าไปดูที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เจ เอ็ม เอส ที สองศูนย์หนึ่งเก้า ดอท คอม เจ เอ็ม เอส ที สองศูนย์หนึ่งเก้า ดอท คอม นะฮะ
ใช่ครับ
ก็จะมีเรื่องราวต่างๆที่เราไปช่วยเหลือสังคมอะไรไปบ้างเราไปทำอะไรสังคมไปบ้างฮะทั้งในเรื่องเอ่อการดูแลประชาชนในช่วงโควิดนะฮะ
ครับ
ซึ่งสมาคมเราก็มีส่วนร่วมในการออกช่วยเหลือประชาชนและส่วนราชการต่างๆนะฮะโดยการนำพวกข้าวของพวก ขิงข่าตะไคร้
สมุนไพรสมุนไพร
สมุนไพรแล้วก็
น้ำดื่ม
น้ำดื่มต่างๆไปไปบรรเทาทุกข์ให้กับประชาชนในส่วนหนึ่งที่เขาเดือดร้อนนะก็ก็เข้าไปดูที่
ครับ
ดับเบิลยู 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 เอส พี เจ เอ็ม เอส ที สองศูนย์หนึ่งเก้า ดอท คอม นะฮะ
ครับซึ่งก็อย่างที่ทราบท่านนายกได้รายงานไปในเรื่องของการทำงานไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการประชุมสามัญประจำปีประชุมใหญ่
ครับ
ของทางสมาคม รวมทั้ง
เพิ่งเพิ่งเพิ่งจัดประชุมไปเดือนที่แล้วใช่ไหมครับครับ
เรื่องของใช่ฮะเรื่องของร้องเรียนเรื่องของกิจกรรมนะฮะที่ขึ้นหน้าหน้าจอเนี่ยท่านผู้ชมสามารถติดตาม รับชมผลงานได้นะครับอย่างที่ภาพหน้าจอขึ้นเลยนะฮะที่คือการประชุมใหญ่สามัญประจำปีที่ผ่านมาอย่างที่เราเรียกประชุม
ครับฮะ
นะครับในภาพจะเห็นได้ว่ามีการ จำนวนสมาชิกเราก็เยอะถูกไหมฮะท่านนายก
ครับเยอะแต่แต่แต่โดนจำกัดนะโดนจำกัดไม่ให้เกินห้าสิบคนเมื่อกี้นี้ผมก็เลย
อ่า ก็ไม่เกินห้าสิบคนนะถ้าเกินกันนั้นเดี๋ยว
อ่า เดี๋ยวก็จะเป็นปัญหา
มีปัญหา
<laughs> เพราะเราเป็นหน่วยงานสาธารณะด้วยถ้าไปทำอะไรผิดกฎระเบียบของสคบเขาก็จะเป็นปัญหาครับ
ครับอ่ะท่านที่ปรึกษาท่านว่าที่สสธนาดุลมาลีใหม่ในฐานะท่านก็เป็น ที่ปรึกษาของสมาคมเหมือนกัน
ครับ
นะฮะมีความเห็นอย่างไรเกี่ยวกับเรื่อง ของสมาคมเชิญครับ
สมาคมนี้ก็ ดีมากช่วยเหลือประชาชนทุกเรื่องครับบางทีผมออกไปเองไปช่วยเหลือประชาชนด้วยครับบางทีประชาชนร้องเรียนมาว่าไม่ได้รับความเป็นธรรมผมก็ลงพื้นที่ก็ไปช่วยเขาได้ครับ
ครับ
แล้วก็
ก็ไปช่วยเหลือ
ช่วยเหลือประชาชน
ได้ค่อนข้างเยอะครับท่านอดุลก็ช่วยเหลือค่อนข้างเยอะนะถือว่าเป็นบุคคลสาธารณะที่มาช่วยเหลือสมาคมได้ดีพอสมควรนะในหลายๆเรื่องอย่างเขตใกล้ๆกรุงเทพหรือไม่ไกลมากกับผมก็เอาท่านวันนี้ใครไปบ้างมีเรื่องนี้เข้ามาไปดูหน่อยที่ไปขอความอนุเคราะห์ในหน่วยงานที่เกี่ยวข้องหน่อยว่าพออนุโลมแบบนี้ได้แก้ไขแบบนี้ได้ไหมเงี้ยท่านก็เดินทางไปฮะทีมงาน
อืม
สองสาม คนก็ก็ถือว่าเป็นบุคคลที่ช่วยงานสมาคมได้ดีอีกเรื่องหนึ่งซึ่งสมาคมก็จะออกใบเชิดชูเกียรติต่อไปในโอกาสหน้านะฮะปีหน้าครับ
ครับ แล้วมีอะไรเสริมต่อท่านนายก
ก็
เชิญครับ
ครับปีนี้ฮะในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เนี่ยทางสมาคมเราก็ถือว่าดำเนินการกิจกรรมต่อเนื่องแบบราบรื่นไม่ราบรื่นมั่งแต่เราก็อยู่มาได้จนครบ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ฮะพ้นผ่านพ้นโควิดไม่โดนนะ <laughs> ไม่โดนใช่ไหมสมาคมเราไม่ไม่มีใครโดนเนาะทั้งที่ออกไป ทำข่าวข่าวออกไปตรงนู้นตรงนี้เอาไปช่วยเหลือประชาชนตลอดซึ่งก็ถือว่าเป็นโชคดีฮะ
กิจกรรมบุญคุ้มครอง
ครับแต่เราก็ป้องกันจะตกป้องกันตัวเองนะฮะในการสวมมงสวมแมส
ฮะ ก็ดูภาพนะฮะที่สมาคมกิจกรรมเราทำเสนอไปใช่ไหมฮะจะเห็นมีตลอดเวลานะครับภาพขึ้นได้ตลอดเลยนะครับ
ครับ นะ ครับนั่นก็ ไปช่วย ครับไป นำข้าวของไปแจกให้สมาคมเราไม่เลือกพุทธคริสต์อิสลามนะฮะเข้าไปหมดนะฮะ
อืม ครับ
ตรงไหนที่เขาเดือดร้อน
ภาพไล่ไปเลยนะกิจกรรมเรามีหลายรูปแบบเห็นไหมฮะท่านนายก
ที่เราพอช่วยได้ ครับมีทั้งบางช่วงเราก็เปิดที่สมาคมเราเองฮะเพื่อเพื่อให้ประชาชนส่งตัวแทนมารับข้าวของจากเรา
อืม
แต่ช่วงหลังเนี่ยก็ยอมรับว่ามันโควิดอาจจะไม่ซาลงแต่ทุกคนก็เริ่มอยู่กับมันได้แล้วทุกคนเริ่มปรับตัวได้แล้วการนำข้าวของไปแจกมันก็เลยลดลงฮะเพราะทุกคนก็เริ่มขยับตัวไม่ไม่ไม่กลัวละโควิดกลัวอดตายใช่ไหมทุกคนก็เริ่มหันมาทำมาหากินเข้าสู่ภาวะปกตินี่อันนี้ถ้าหลวงพ่อท่านเจ้าคุณวัด
ครับ
วัด
โพศพ
วัดโคศกฮะวรารามใช่ไหมที่
ที่
ใช่
ท่านก็ให้ก็ร่วมมือกับทางสมาคมในการนำข้าวของวัดช่วยประชาชนประชาชนช่วยวัดอะไรอย่างนี้ฮะ
ครับ
ก็ไปชักชวนท่านมาท่านก็นำข้าวของมาร่วมในการแจก
ครับ
ท่านก็รวบรวมจากญาติโยมบริเวณข้างๆวัดใครที่พอมีกำลังส่งมาทางเราก็มาแจกต่ออย่างเงี้ยทั้งแจกในที่วัดด้วยที่นี่ด้วยอย่างเงี้ย
ครับ อืม แม้แต่โรงพักเราก็ไปแจกน้ำดื่มเหมือนกัน
ครับตามสถานีตำรวจต่างๆซึ่งเราก็นำไปแจกฮะทั้งน้ำดื่มเจลแอลกอฮอล์อะไรต่างๆก็นำนำไป ไปแจกฮะเพราะว่า หน่วยงานราชการก็ใช่ว่าจะมีงบประมาณฮะ
ครับ
บางทีก็ขาดแคลนตัวนู้นคนนี้ก็ช่วยกันได้พอช่วยคนละไม้คนละมือฮะ
ครับ อืม
ทางเราก็ไม่ได้รวยก็เราก็ไปแล้วก็จัดหาซื้อมาของเราก็ไปจัดหาซื้อได้ตามตามทรัพย์อันที่เรามีเนาะส่วนมากก็เป็นการเรียรายเงินคนในสมาคมเราอะสมาคมเราก็จะไม่มีตังค์
สมาคมเราไม่ได้รวยตังค์แต่รวยน้ำใจนะครับท่านนายก
จะรวยน้ำใจฮะจะจัดงานอะไรก็เอาตั้งตั้งโต๊ะรับกันกันในภายในนี่แหละเดี๋ยวภายนอกค่อยว่ากันอันนี้ก็เป็นผลงานที่ผ่านมาให้
ในรอบปีสองพันห้าร้อยหกสิบสี่
ในรอบปีสองพัน
ช่วงสถานการณ์โควิดที่กำลังคุกรุ่นเลย
ห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ
นะครับแต่
ถือว่าปีหน้าสมาคมเราคงจะมีกิจกรรมที่ค่อนข้างเยอะขึ้นเพราะว่าการเดินทางก็จะสะดวกขึ้นใช่ไหมครับแล้วก็การจำกัดคนในการจัดกิจกรรมต่างๆก็จะไม่โดนจำกัดหรือจะโดนจำกัดก็ไม่รู้นะ
เรา เราพูดตอนนี้ก่อนใช่ไหม
ใช่ใช่เราคาดหวังว่าปีหน้าจะไม่เป็นแต่ผมก็ไม่แน่ใจว่ามันจะเป็นไหม
<laughs> ก็หวังว่า มันจะสามารถผ่อนคลายให้มีการดำเนินกิจกรรมรวมทั้งผู้ประกอบการคนเนี่ย
ครับ
หายใจทั่วท้องขึ้นถูกไหมฮะ
เออ จะเป็นไปตามที่เราคาดหวังกันหรือไม่อันนี้ต้องรอ่ดูว่าช่วงปีใหม่จะเกิดคลัสเตอร์โควิดโอไมรอนใช่ไหม
ใช โอ้ my god หรือโอ้ my god
โอไมกอน
<laughs> ก็จะเป็นโอ้ my god แบบนี้
โอไมรอนนี่มัน
เนี่ย
โอ้มันจะเกิดขึ้นอีกไหมก็ในช่วงปีใหม่ก็ถ้าเป็นไปได้นะอย่างผมก็อย่างพวก เพื่อนเพื่อนพี่ๆน้องๆอยู่ในสมาคมก็บอกก็อย่าออกไปเลยต่างจังหวัดก็เจ็บเนื้อเจ็บตัวหน่อยเพราะว่าถ้าเกิดการติดเชื้อโควิดในช่วงปีใหม่มาเนี่ยแหละจะทำให้เป็นเหตุให้รัฐบาลอาจจะต้องสั่งปิดประเทศอีกรอบซึ่งจะมันจะยุ่งยากเข้าไปอีกฉะนั้นทุกคนก็ช่วยกันระวังตัวแล้วก็อย่าให้ยอดมันเพิ่มขึ้นผมเข้าใจรัฐบาลนะว่าเราไม่พอใจเราสั่งปิดแต่ถ้าถ้ามันติดกันเยอะๆมันก็เป็นมาตรการนะเนาะ
คือก็อย่างที่ท่านนายกได้พูดถึงในเรื่องสถานการณ์โควิดรอบใหม่เนี่ยนะครับโอไมครอนเนี่ยนะครับโอไมครอนเนี่ยนะฮะ ก็อย่างที่บอกว่าถ้าประชาชนหรือท่านผู้ชมทางบ้านมีความจำเป็นจริงๆต้องกลับไป เยี่ยมเยียนญาติผู้ใหญ่หรือพ่อแม่หรือต้องกลับไปจริงๆก็อย่างน้อยเนี่ยก็อย่างที่บอกนะครับโดยโดยเฉพาะในเรื่องการล้างมือถูกไหมในเรื่องของผ้าปิดปากหรืออะไรก็ตามเนี่ยพยายามที่เราจะต้องเคร่งในเรื่องของแนวทาง
ครับ คือคือคืออย่างนี้อาจารย์โรจน์มันผมผมดูลักษณะนะทุกคนใส่แมสอย่างดีกันหมดแต่ตอนกินข้าวแล้วมองกินข้าวกินด้วยกันเนี่ยแหละก็เป็นปัญหาตอนกินเหล้ากินข้าวนี่แหละ
ก็ คือมันจะติดกันตรงนั้นใช่ไหม
<laughs> ใช่ตรงนั้นแหละเอากูป้องกันดีนี่ว่าเนี่ยเพราะอะไรก็ป้องกันดีไปไหนก็ใส่แมสตลอด
ทีนี้ ทีนี้ มันก็มีนโยบายท่านนะขยายวงหน่อยฮะอย่าเล่นวงเล็ก
<laughs> เออ
เออใช่ไหม
ครับ
ก็ใช้แต่ว่าคือมันก็แต่ต่างจังหวัดมันยังดีกว่าในกรุงเทพนะท่านผมคิดอย่างนี้ว่าเราไม่ได้ส่งเสริม
เออให้วงมันใหญ่ขึ้น ครับ มันมันได้นั่งห้องนั่งในห้องแอร์มันนั่งในที่ open
เพราะว่ามันมันมันโอเพนนะพื้นที่เปิดมีลมพัดอยู่ตลอดเวลา
ครับ อืม
นะครับอ่ะ
ไม่แต่แต่ไอตัวใหม่นะมันเป็นกระลมนะอาจารย์
ฮะ
มันไม่เหมือนไอไอตัวเก่านี่ไปกับมือนะแต่ไอตัวใหม่เนี่ยไปกับลมหายใจ <laughs> ไปกับลอยไปถูกก็โดนนะ
มาแล้วก็ถือว่าลมโชยลมพัดนะฮะ เรายึดยึดยึดทฤษฎีลมโชยลมพัดลมปะทะกันเอาใช่ไหม
<laughs> เออเอาป้องกันนะ
ก็อะไรจะติดเนี่ยมันก็ว่าแต่ยังไงก็อย่างที่บอกว่าเราต้องปฏิบัติในเรื่องของขั้นตอนในการเว้นระยะห่างแล้วก็กินร้อนช้อนชาแต่ว่าช้อนเดียวของเราอย่าไปกินช้อนร่วมผสมการนั่งก็ต้องจริงๆได้ถ้าสลับมุมเว้นระยะห่างอันนี้เรื่องสำคัญ
อืม ครับ สง จริงๆคนกรุงเทพเป็นจุดเสี่ยงเหมือนกันนะอ่าทางนั้นคนคนกรุงเทพเนี่ยจะเอา
คือเราเราเมืองหลวงเป็นเมืองหลวงเมืองปิด
ครับกลัวจะเอาเอาเชื้อจากคนในกรุงเทพออกไปเนี่ยแหละไปติดตามบ้านนอกซึ่งจะแพร่ขยายไปมันก็เป็นเรื่องสำคัญนะ
ก็ต้องก็ต้องโดยโดยทั่วไปอ่ะก็อย่างที่บอกนะไม่ว่าแนวทางเหมือนอย่างผมทำอยู่ทุกวันเนี่ย
ครับ
คือเรากลับบ้านปุ๊บเราอาบน้ำเลยสระผมเปลี่ยนเสื้อผ้าทุกอย่างหมดเลยคืออย่าเพิ่งไปพูดคุยกับอะไรถูกไหม
อืม อืม
ทางนี้ดีที่สุดในแนวทางเสื้อผ้าเก็บใส่ถุงไว้เลย
ครับ
ที่ที่ผมทำอยู่นะท่านเพราะว่าคือพอเราถึงบ้านที่ไหนก็ตามเนี่ยเราอาบน้ำเลยอย่าเพิ่งไปคุยหวัดดีพ่อแม่ระยะห่างสองเมตรสามเมตรหน้าบ้านก่อนเดี๋ยวค่อยมาคุยเราไปอาบน้ำทุกอย่างเหมือนกับเรามีจุดพักก่อนถูกไหมแล้วเสื้อผ้าเก็บไว้ก่อนถูกไหมท่านสระผมล้างมือทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วค่อยมานั่งคุยผมว่าตรงจุดหนึ่งก็ช่วยได้นะท่านคิดว่ายังไง
ครับ อืมอืมอืมนะ ครับ เอ๊ะผมผมมองจุดหนึ่งนะผม
เชิญครับ
ไม่รู้จะโดนด่าป่ะพูดไปแต่ขอพูดหน่อยนะ <laughs> ส่วนมากเนี่ยก็คือมันเป็นเรื่องของของการล้อมวงกินอาหารกับล้อมวงกินเหล้านะกินเหล้าก็กินเป็นเพียวถ้าจะผสมในโซดาน้ำแข็งจะได้เมาไวจะได้แยกกันไปขึ้นข้าวก็ <laughs> นั่งอาจจะนั่งอาจจะไม่ล้อมวงแล้วอาจจะนั่งตักใครตักมันใช่ไหมครับ
คือไอ้เรื่องนี้มันปฏิเสธยากอะไอ้ทัพพีหม้อเดียวกันถูกไหมไอ้ไอ้ที่กวนแก้วน้ำใช่ไหมหยิบขวดเหล้าเทกันมัน
อืม เออ ฮะ <laughs> เออมันห้ามไม่ได้หรอก
จะไปใส่ถุงมือนั่งกินเหล้ามันก็ดู
เออ
อยู่นะ
ไม่ใช่ว่าเออจะจะกินข้าวคำมันปลดแมสคำมันก็ไม่ใช่อีก <laughs> มันไม่เป็นว่า
ทำไมแล้วก็อยู่บ้านเลยดีกว่าอ๋อดี
<laughs> ใช่นะ
อ่ะโอเคอันนี้ก็เป็นการบอกเล่าเก้าสิบนะฮะในเรื่องของการระวังในเรื่องของช่วงปีเก่าแล้วก็ปีใหม่ในเรื่องที่จะมีการสันทนาการรื่นเริงในครอบครัวเพราะตอนนี้ก็อย่างที่ทราบอยู่ว่านโยบายของ
เนี่ย ครับครับ อืมฮะ
ทางรัฐบาลเองก็เริ่มที่จะมีการอะไรเขาเรียกมอนิเตอร์ว่าตอนนี้มันยังไงเพราะตอนนี้มันเริ่มเพิ่มจำนวนขึ้นยุโรปมันก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆไทยเราก็ต้องเพิ่มอยู่เหมือนกันตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นจุดหนึ่งที่เราจะต้องมีมอนิเตอร์ก็ฝากทุกท่านนะครับว่า
ครับ
ยังไงก็ตามเนี่ยนะครับขอให้ยึดปฏิบัติแนวทางที่เราทำสม่ำเสมอ
ไอ้นี่อาจารย์ว่าผมคิดข้อหนึ่งตอนนี้
นะ เชิญครับ
บริษัทประกันยังยังไม่ยังไม่คุยต่อตอนแรกผมว่าจะประกันโควิดให้กับสมาชิกบ้างซึ่งถ้าเบี้ยมันมันไม่ไม่แพงเราก็จะทำแต่บนท้ายประกันเจ๊งไปแล้วฮะก็ตอนนี้ก็บอกยกเลิกไปก่อนนะครับท่านสมาชิก
โอ้ อ๋อ กำลังจะบอกว่าตอนนี้หลายๆบริษัทประกันตอนนี้ก็มีปัญหาเรื่องการปิดตัวเหมือนกัน
ครับเป็นตัวเหมือนกันเพราะว่าเสียตังค์ไปกับ
นะครับ
ไวรัสเป็นจำนวนมาก
เอาไว้เรื่องนี้ปีใหม่เราคงต้องเล่นประเด็นนี้เหมือนกันนะท่านนายกนะครับอ่ะในโอกาสส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับก็ต้องขออวยพรนะครับต้องอันท่านแรกเลยท่านนายกสมาคมก่อนครับเชิญครับ
อืม ครับฮะ ครับ ก็ในเรื่องเรื่องวาระตีสีส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะก็ขอให้ทุกคนปลอดภัยอยู่รอดปลอดภัยไปถึงปีใหม่พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเพื่อมาร่วมกิจกรรมอีกนะขอให้สมาชิกของสมาคมทุกท่านและประชาชนทุกท่านที่ติดตามดูรายการเราปลอดภัยปลอดภัยมีสุขเริ่มเริ่มต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ด้วยความราบรื่นฮะก็ขอให้ทุกคนโชคดีครับ
ท่านธนาดุลมาลีใหม่ครับใน
ท่าน ดุล
ก็
ฐานะผู้สมัครสสพรรคคลองไทยแล้วก็เป็นที่ปรึกษาพรรคด้วยครับเชิญไอ้ที่ปรึกษาสมาคมเชิญครับท่าน
ก็ ในช่วงปีใหม่นี้ขอให้คนไทยมีความสุขปลอดโรคปลอดภัยอายุมั่นฝันยืนแล้วก็มีสิ่งที่ดีๆเข้ามาในชีวิตถ้าเราคิดดีทำดีสิ่งดีๆจะเข้ามาในชีวิตเราขอให้คนไทยปฏิบัติตนให้เป็นคนดีมีศีลธรรมท่านจะปลอดภัยทุกอย่างสวัสดีครับ
ครับก็สำหรับผมในฐานะเลขาธิการสมาคมผู้สื่อข่าวสื่อมวลชนเพื่อสังคมประเทศไทยนะครับก็ขอบารมีองค์พระสยามเทวาธิราชและองค์พระแก้วมรกตนะครับคุ้มครองคนไทยนะครับในเรื่องของผ้าพลานามัยคิดสิ่งใดสมปรารถนาเงินทองไหลมาเทมาทรัพย์สินเงินทองมั่นคงมั่งคั่งยั่งยืนนะครับอย่างสโลแกนที่ท่านรัฐบาลได้บอกไว้นะครับก็ขอให้ทุกคนนะครับไตร่ตรองก่อนที่จะตัดสินใจยึดหลักในเรื่องของธรรมะใจเย็นๆนะครับสิ่งที่กลัวก็คือเรื่องของความใจร้อนจนเกิดอุบัติเหตุหรือจนเกิดเรื่องร้ายนะครับก็หวังว่าในโอกาสส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เนี่ยอุบัติเหตุบนภัยถนนเนี่ยเราก็จะลดลงเพราะด้วยยึดหลักของคำที่ว่าให้อภัยใจเย็นๆนะครับก็ขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จนะครับในโอกาสนะครับบอกเล่าเก้าสิบของเราทางรายการเราในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เราก็จะมีรูปแบบการรายการเหมือนเดิมแล้วก็จะมี หลายๆสไตล์เข้ามา
ครับ ครับอาจจะ
ดำเนินการอยู่
อาจจะเอ่อเอ่อจะเปลี่ยนแปลงบ้างให้เอ่อมีสีสันฉูดฉาดกว่านี้บ้างอะไรฮะแล้วก็จะมี
มีทุกๆมุมมุมมองเลยทั้งเศรษฐกิจสังคม
ครับแล้วก็มีรายการใหม่เพิ่มอีกสักสองรายการเนาะอาจารย์รถปีใหม่เนาะถ้าโอกาสดีๆแล้วก็อาจจะทำเพิ่มอีกสักสองรายการนะฮะ
อ่ะ อ่ะก็มาตรงนี้เราก็มีการมอนิเตอร์มีการตรวจสอบมีการดูอยู่ตลอดว่าอะไรที่เราจะเติมเต็มให้กับสมาคมเติมเต็มให้กับผู้ชมทางบ้านถูกไหมท่านฮะ ก็หวังว่า รายการบอกเล่าเก้าสิบจากสมาคมผู้สื่อข่าวสื่อมวลชนเพื่อสังคมประเทศไทยคงได้รับการสนับสนุนทั้งประชาชนทั้งสมาชิกรวมทั้งนะครับผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านในเมืองนะครับท่านสามารถติดตามรายการของเราได้นะครับทาง เว็บไซต์นะครับของสมาคมผู้สื่อข่าวสื่อมวลชนเพื่อสังคมประเทศไทยที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เจ เอ็ม เอส เอ ที สองศูนย์หนึ่งเก้า ดอท คอม ที่ขึ้นหน้าจอนะครับหรือ THAI SPS NEWS นะครับซึ่งมีฮอตไลน์อยู่เหมือนกันนะครับหรือดูสบายมีสาระสไตล์อาจารย์โรจนศักดิ์นะครับในทาง YouTube นะครับวันนี้ประเทศไทย เอช ที พี Thailand Today สองศูนย์สองศูนย์ บอกบอดคำ วันนี้นะครับผมดร.โรจนศักดิ แสงธศิวิไล รวมทั้งท่านดร.ชยันติพิสิฐ สมานสวนนายกสมาคมและท่านธนาดุล มะลิใหม่ผู้สมัครสสพรรคคลองไทยนะครับเราทั้งสามลาไปก่อนพบกันปีใหม่นะครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับ